หายตัว
วัดมันคุยวัดมันคุยแล้วเย็ดแม่
หายตัวหายตัว หายตัว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเซิร์ฟดีเหลือเกินเหี้ยเซิร์ฟกะโหลก
หายตัวหายตัว หายตัวหายตัว
เอามันว้าไปเร็ว
หายตัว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 
อย่าทำอะไรกูเหลือมือไอ้สัตว์เต็มที่อ่ะเต็มที่
กลัว
มึงเต็มที่พอแล้วไหมสัตว์เอ้าไอ้เหี้ยกูต่อยมันมันหมัดเดียวมันเสร็จมันวาร์ปเลยนะเว้ย
หายตัว
โอ้ยเย็ดแม่เหี้ยเอ้ยกูหนักใจ
โอ้โหอย่างมึงมีปัญญาต่อยกูเปล่ามึงมามึงมาเจอกับกู
มาเถอะครับไอ้ควาย
มึงมาเจอกูชีวิตจริงดีกว่าไม่ต้องต่อยในเกมหรอก
มาเถอะมาเถอะไอ้เหี้ยเด็กเดี๋ยวกูตบหัวเด็กช่างให้ด้วยไอ้เหี้ยเด็กเด็กช่างเหรอเด็กช่างเหรอ
โอ้โหทำทรงเด็กช่างไงสัตว์ แต่แต่แต่ก่อนจะ
ไอ้สัตว์
Free Fire อ่ะมึง เอาห้าร้อยมาก่อน เมื่อกี้มึงบอกมึงจะให้กูห้าร้อยอ่ะ
อะไรห้าร้อยอะไรห้าร้อยอะไรไม่มีไม่มีบิดเข้าไปงูควายตัวลูกเขาดูงู
โอเคครับเดี๋ยวผมจะแกล้งไอ้หน้าขาวเนาะตอนนี้มันเข้ามันเข้ามาลองเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟของเพื่อนผมแล้วนะก็เดี๋ยวผมก็จะมาเข้าไปแกล้งนะผมเป็นผมผมมีคำสั่งของแอดมินนะเพราะว่าเซิร์ฟนี้เป็นเพื่อนของผมนะครับเขาก็เลยแบบเออให้คำสั่งผมนะเดี๋ยวผมจะไปแกล้งมันนะ ทุกคนครับทุกคนเป็นเหมือนผมกันหรือเปล่าครับเล่นเกมอยู่ดีๆแล้วเครื่องเรามันกระตุกบางทีเนี่ยเราเล่นๆอยู่ทำให้เราแพ้เพราะเครื่องมันค้างเนื่องจากความจำมันไม่พอนะครับผมแนะนำแอปนี้เลยนะครับแอป TeraBox นะครับก็เป็นแอปที่แก้ปัญหาได้ตรงจุดนะซึ่งเป็นแอปเกี่ยวกับเก็บข้อมูลบนคลาวด์หรือว่าหรือว่าเก็บข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละและ TeraBox นะครับมีอีกฟังก์ชันหนึ่งด้วยนะก็คือ Space Analyzer นะครับเป็นฟังก์ชันที่การวิเคราะห์พื้นที่ในโทรศัพท์ของเรานะครับหากเพื่อนๆอัพรูปหรือวิดีโอในเครื่องมือถือของเราเนี่ยมาไว้ใน TeraBox เนี่ยจะทำให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยมีพื้นที่มากขึ้นนะครับโดยแอปนี้เนี่ยเขาให้เก็บข้อมูลถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกเลยนะแบบฟรีๆเลยนะ พิเศษเฉพาะสำหรับคนที่ดาวน์โหลดตอนนี้เท่านั้นนะครับซึ่งอนาคตนะครับอาจจะไม่ได้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลฟรีแบบนี้อีกแล้วนะเพื่อนๆซึ่งบางแอปเนี่ยเขาให้แค่สูงสุดแค่สิบห้ากิกเองนะอืม ซึ่งแอปนี้นะครับมีความปลอดภัยนะครับปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้อีกด้วยซึ่งสามารถโหลดได้ทั้งใน Android และ iOS นะครับเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆสามารถมาดาวน์โหลดใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับก็อย่าลืมมาใช้กันด้วยนะครับแอป TeraBox นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแอบแอบก่อนนะแอบก่อนแอบก่อน เออแอบก่อนแอบ ล่องหนล่องหนล่องหนหายตัว หายตัวหายตัวหายตัว <laughs> มาแล้วกูว่า
อย่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตกอย่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวรถกูตกมึงไปดิเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวรถกูตก ไอ้สัตว์แม่รถกูเป็นคุยเนี่ยมันไหลเองอ่ะ
อ๋อเหี้ยมันชนกู
ที่น่าอยู่ดีแล้วกูไหลเองเฉยเลย อ่านยึดแม่ไอ้เหี้ยใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยรถกูเป็นคุยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยรถกูไหลรถกูไหลเองเฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เอาเฮ้ยรถกูไหลเองเฮ้ยมึงบ้าปะเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวรถลงเดี๋ยวรถลง เย้ย เหี้ยขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนนี่รถกูเป็นคุยวะเนี่ย เอ้ยอยู่ดีรถไหลเองบ้าเปล่า ไอ้เหี้ยบ้าเปล่าอยู่ดีรถกูไหลเอง
ไอ้เหี้ยกูด่าเลย
เออปะเนี่ย เฮ้ย
เอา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 นี้เก้เก้ยังไงดีวะเก้ยังไงดีวะเก้ยังไงดีวะ
ขึ้นไปก่อนไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยวัวเฉยเลยบ้าเปล่าเฮ้ยเฮ้ยรถไหลเองแล้วรถเป็นคุยหรือว่าจะแม่เอ้า เอ้า ไอ้เหี้ยรถรถรถเป็นคุยวะเหี้ยแม่ไอ้เหี้ยรถรถมึงเป็นเหี้ยอะไร รถมึงเป็นเหี้ยอะไรไหลเองวันนี้กูจะได้ถ่ายรูปไหมเนี่ย เหี้ยแม่อย่าไหลนะไอ้สัตว์ฟัง
เดี๋ยวผมไปเสกรถชนแม่งเลยนะ
Surprise, motherfucker.
ไอ้หน้าหีสัตว์เมื่อกี้ใครขับรถชนกูไอ้เหี้ยสองตัวเหี้ยนี่ใช่ไหมขับรถชนกูฮะไอ้เหี้ยนี่หรอไอ้สัตว์หรือมึงหรือมึงอีดอกไอ้เหี้ยขับรถชนหัวแม่มึงเหรอไอ้สัตว์ฮะฮะเหี้ยแม่อะขับรถชนหัวแม่
ไอ้เหี้ยไปต่อยเอ็น พี ซี เฉยว่ะเออเออเออเดี๋ยวผมปลอมตัวเป็น เอ็น พี ซี นะ เดี๋ยวผมปลอมตัวเป็น เอ็น พี ซี ดีกว่า มัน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 ไม่รู้เดี๋ยวมันไม่รู้เดี๋ยวมันไม่รู้เนี่ย
เอ็ม พี ซี เอ็ม พี ซี อยู่นี่มาต่อยกูได้ไงอ่ะฮะไอสัตว์ต่อยหัวเย็ดแม่กูทำกูอะไรผิดไอ้เอ็ม พี ซี สัตว์ฮะ เอ้ย เอ็ม พี ซี เนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้มันเฟี้ยวจังวะฮะเฟี้ยวเหรอไอสัตว์เฟี้ยวเหรอไอสัตว์
หายตัว
ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ยอ้วนวาร์ปไอ้เหี้ยอ้วนวาร์ปได้ไงอ่ะเฮ้ย เอ็ม พี ซีเดี๋ยวนี้มันวาร์ปไปเลยเหรอ
หายตัว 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 จ๊ะเอ๋น้องสาวจ่อยแม่งทีนึงทีนึงทีนึงไอ้ตัดสักสักสักหมัดไหม
ไอ้สัตว์ยัดแม่
สักหมัดสักหมัด สักหมัดแล้ว ต้องคุยอะไรอะสักทีไหมไอ้
เอาเหี้ย เอ็มพี
ยังไง
ซี เอาเอาเย็ดแม่มาดิสัตว์
ไอ้เหี้ยหายตัว
เหี้ย เอ็ม พี ซี เดี๋ยวนี้ไม่หันสวนกูได้แล้วไงเดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เอ็ม พี ซี เดี๋ยวนี้หันสวนกูเหรอ <coughs> เย็ดแม่มึงมาก่อนไอ้สัตว์ร้อยมึงมาก่อนเย็ดแม่เดี๋ยวเจอกู
เน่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 ดูดู
เอ้ยไอ้เหี้ยมันมาไอ้สัตว์มาดิเอ้าไอ้เหี้ยต่อยเอ้าต่อยแล้วเสร็จแล้วมันวาร์ปเลย
หายตัว
วาร์ปแล้วคุยวาร์ปแล้วคุยอะไรวะเย็ดแม่
หายตัวหายตัว หายตัว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเซิร์ฟดีเหลือเกินไอ้เหี้ยเซิร์ฟกะโหลก
หายตัวหายตัว หายตัวหายตัว
เอ้ามันวาร์ปอีกแล้วว้าวโอ้ย
หายตัวหาย
โอ้ยเย็ดแม่เหี้ยเอ้ยกูหนักใจเว้ยกูเป็น
ไอ้เหี้ยหนักใจเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถถอยหลังเองมึงบ้าเปล่าเฮ้ย เหี้ยแล้วทำไมกูกดขึ้นรถไม่ได้อ่ะเฮ้ยเออเปล่า เหี้ยเอ้าไอสัตว์รถ กูทืบรถกูไว้พังวันเนี้ยกูไว้พังเลยมา กูตัดสินใจแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมเอาปืนนี้ไปยิงแม่งเลยนะ เดี๋ยวผมเอาปืนนี้มายิงแม่งเลยนะเพื่อนๆ ไหนวะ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 
Surprise, motherfucker.
อัลลอฮ์ motherfucker
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิง ไอ้หน้าหีอยู่นี่มีคนยิงกูเฉยเลย เหี้ยเลย เหี้ยเจออย่างงี้ กูกดออกเกมเลยเหี้ยเหี้ยเจออย่างงี้เหี้ย
อย่าร้องไอ้สัตว์
กูอยากเล่นเลย
ร้องอะไรร้องอะไรร้องไอ้เหี้ยร้อง
เหี้ยเจออย่างงี้เจอทุกทีเลยเหี้ยเหี้ยเหี้ยแม่
มึงร้องเหรอมึงร้องเหรอมึงร้อง
มันจะยิงกูอีกแล้ว
headshot นี่ไอ้หน้าขาวมันมาแล้วนะเพื่อนๆนี่จุดอันนี้คือจุดเกิดนะนี่มาแล้ว ฮัลโหล
อ๋อ
ไปไปแต่กูบอกมึงมึงอยากรู้ไหมรถรถนี้รถอะไร
รถอะไรอะพี่
อ่ามึงลองขึ้นดู
เอ้ยขึ้นได้ด้วยเหรอ
เออขึ้นนี้ขึ้นนี้อ่ะแล้วมึงกดตัว E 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 ไอ้เหี้ย เอามึงเป็นอะไรตายอ่ะ
เอาได้หีมึงกับฆ่ากูอะ
ใครฆ่ามึงมึงโง่เองขับรถชนชนข้างทางรถกูมันแรงอยู่แล้ว มึงลองมึงลองขับดิ
ไหนไหนไหนขับใหม่นะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โคตรแรงเลยรถอะไรหมอครับ นู่นไงนู่นเห็นไหม นู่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 เห็นไหมหมอนู่นอ่ะเขานอนอยู่อ่ะ
ไหนอะ
อ๋อ อ๋อไม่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 เลย ทำไมทำไมผมทำไมเห็นผมทำไมทำไมกูเห็นศพอยู่ตรงนี้วะแต่หมออยู่ตรงนู้นเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยรถอะไรวะ เดี๋ยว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 หมอหมอมานี่ก่อน
หมอเนี่ย
หมอลองขับรถคันนี้ดูดิ
ครับผม
ขับดูดิ กดแล้วกดตัวอีดูดิ
กดตัวอี กดตัวอี
โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับไอเด็กเกรียนคนหนึ่งนะเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะ
ฮะ ครับมาดิ
เอาวีฟรีไฟพีบีไปหมดแล้วทีนี้มา จี ที เอ บ้าง ไม่เกมนี้เขาหนึ่งหนึ่งกันยังไงบอกกูก่อน
ไอ้ควายเขาก็หนึ่งหนึ่งสองต่อสามเขาเป็นควายใครชนะก่อนก็นั่นแหละ
อ๋อ
อ่ะมึงฟังกูนะสมมติถ้ากูชนะสองเกมก็ถือว่ากูชนะเลย
อ่า อ๋อต่อยกันใช่ไหม
เออต่อยกัน
อ๋อโอเคโอ้โหอย่างมึงมีปัญญาต่อยกูเปล่ามึงมึงมาเจอกับกู
มาเถอะครับไอ้ควาย
มึงมาเจอกูชีวิตจริงดีกว่าไม่ต้องต่อยในเกมหรอก
มาเถอะมาเถอะไอ้เหี้ยเด็กเดี๋ยวกูตบหัวเด็กช่างให้ด้วยไอ้เหี้ยเด็กเด็กช่างเหรอเด็กช่างเหรอ
โอ้โหทำทรงเด็กช่างไงสัตว์
มึงอะมึงอะมึงอะมันไม่รู้กฎเกณฑ์ไอ้เหี้ย
ทำทรงเด็กช่างเอาตัวเองรอดให้รอดก่อนแต่มึงอะ
มาเหอะครับเอ้ย เออครับไอ้ควายเหี้ยเสือกูรู้แล้วครับหรือมึงจะเดี่ยวกูในชีวิตจริงอะ
โอ้ชีวิตจริงมึงกล้าเปล่ากูถามแค่นี้
มาเถอะไอ้เหี้ย
บ้านอยู่ไหนถามแค่นี้
ป้ากูอยู่ไหนก็ได้ครับไอ้ควาย
อืมอืม เอาตรงนี้เลยไหม
ลงมาดิ
มองลงมา
มึงก็ลงมา
เดี๋ยวเริ่มบอกไหมเดี๋ยวสองต้องใครตายก่อนสองครั้งคือ
สองในสามสองในสาม
สองในสาม
เออ
อ๋อมาดิ
นี่มึงดูมังกรมันขากูด้วยเกรงใจมังกรมันขากูด้วย
เออมาดิ เอาเลยไหมเอาเลยไหม
มาเดี๋ยวครับเป็นโง่เอาเลย
อ่ะเดี๋ยวดิวะมึงขี้โกงเหรอ
อะไรโกอะไรโกอะไร
อ๋อมึงต่อยยังไงวะ
มาดีครับไอ้กระจอกมาดีครับมาดีครับมาดีครับไอ้กระจอก
อืมอืมมึงเกี้ย
มาดีครับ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 
ว่ากูกดแล้วมันไม่ต่อยวะมันต่อยยังไงวะ
มาดีครับ <laughs> ไอ้ควายโง่อ่ะกูให้มึงต่อยกูให้มึงสวนกูมึงสวนกูเด้มึงสวนกูเด้เออไอ้เย้ย
โอ้ย
เย้ยกูมึนกูมึนกูมึนเฮ้ย
เก่งกับกูอะมึงอะ
มาดีครับคนหนึ่งกูก็ได้หมดอ่ะ นี่ไอ้สัตว์ อ
โอ้
ี มาเลยครับไอ้เหี้ยเสือมาเลยครับมาเลยครับไอ้เหี้ยเสือ มาเลยครับมาเลยครับไอ้เหี้ยเสือมาเลยครับไอ้เหี้ยเสือกูสวนกูดิมึงไม่สวนกูว่ะเสือสวนกูหน่อยเว้ยเสือสวน
มันต่อยยังไงวะ มันต่อยยังไงวะ เออมึงอย่ามึงอย่าปากดีดิมึงอย่าปากดีดิ
เสือสวนกูหน่อยเว้ยเสือ ควายเขาเรียกหยงครับเขาเรียกหยงครับ
มันต่อยยังไงวะ อ้าวอ้าวอ้าว
เสือสวนกูหน่อยเว้ยเสือ
กูจะตาย
สวนกูหน่อยดิเอ
กูต่อย้ไม่เป็นเหรอมันต่อยยังไงวะ
ยกระจอกไอ้กระจอก กระจอกไอ้ควายกระจอกกระจอกไอ้ควาย
จอกพ่องอ่ะ อะไรวะ
มาดิกูต่อต่อยเล่นลูกกว่ามาดิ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 หยงหยงติด
เอ้ยมันต่อยยังไงวะ
หยงติดหยงติด
เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนให้กูตั้งหลักก่อน
โอเคโอเคโอเค
ไม่มันต่อยยังไงวะ
โอเคโอเค
มึงมึงมาเจอเกมอื่นมึงก็เสร็จกูเหมือนกันแหละ
กูได้หมดอะครับไอ้ควาย
ฮึม
มึงกด R มึงกด R มึงกด R รัวๆหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองนี่เดี๋ยวมึงดูมึงดูกู test ได้ดูหนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ยอย่างเงี้ยกด R รัวๆดิกด R รัวๆอย่างเงี้ย
โอ้ย
เป็นไหมเนี่ย มึงก็เดินเชิงมึงสิโอ้ยมึงก็เดินเชิงอย่างเงี้ยเนี่ยมึงเดินเชิงอย่างเงี้ยมึงเดินเป็นไหมเนี่ยโอ้ย
อ่าอ่าไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนเด็กสอนว่ะน้องๆ เอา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 ทำไงทำไงทำไงสอนกูดิ
ควายเหี้ย อ่ะมึงฟังกูนะ
อ่า
มึงมึงวิ่งเข้าไปประชิดมัน มึงร้อยมันหยุดแล้วมึงก็กดตัว
อ่า
R หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเงี้ยมันจะหมัดโยกให้
โอ้ยมึงก็พูดง่ายนะ
เนี่ยอย่างเงี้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 ย มึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจไหมเนี่ย
มันต่อยยังไงวะ
อีอ่ะ ไม่แน่ไม่แน่มึงก็กดคลิกขวารัวๆหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะ หนึ่งสองหนึ่งสองอย่างเงี้ย โอ้ยเย้ยแต่กูโดนมึงว่ะตอนเนี้ยเนี่ยไอ้แค่เนี้ยแค่เนี้ย มึงก็คอยคุมเมาส์หน่อยอ่ะ
โอ้กูแพ้ว่ะ
เนี่ยแค่นี้ไอ้ควายยาวอ่ะ
เกมแพ้แต่คนไม่แพ้นะกูบอกไว้ก่อนแค่นี้ มึงมาเจอกูไปล่ะ
มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิครับอุ้ยเย้ยกูโดน
ตังตังพันห้า ตังพันห้าครั้งที่แล้วยังไม่คืนกูเลยนะ
เรื่องของมึงครับไอ้ควายแต่ตาเนี้ยมึงได้คืนกูได้ที่กูชนะมึงไปหลายตาแล้วเนี่ยเสือเอ้ย
อะไรครับอะไรครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ท้าผมไม่ได้ท้าครับ โอเคโอเคโอเคครั้งนี้กูแพ้มึงโอเคไหม
เคเค
แต่แต่พันห้าแต่แต่พันห้าครั้งที่แล้วยังไม่ให้กูเลยนะ
ควายมึงจะ ได้ได้คุยอะครับกูไม่ให้ครับกูบิดบีคุยปะล่ะอะ
เออก็แต่ครั้งนี้กูกู
มานี่เสือ
ครั้งนี้กูแพ้กูยอมรับแต่กูไม่หนีเหมือนมึงไอไอเด็กโง่
อ่าโอเค
อ้าวไอ
เอาตายไปดิครับไอ้ควายจอกไอ้เหี้ย
ไอหัว ไอหัวรวย อ้าวโอเคโอเคโอเคกูแพ้มึงกูแพ้มึงเออจบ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 
ควาย เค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 ไอ้พระจอกไอ้พระยอน
ไม่เตะ เอามันออกไปแล้วอ๋อโอเคนะครับผมสรุป จี ที เอ ผมแพ้มันนะแต่ว่าเกมอื่นผมก็ชนะมันแต่เกมนี้ผมแพ้มันนะ เจ็บใจว่ะ